มามา
เอ้ย
เร็ว
โหนี่ป้อนไก่อ่ะ
เร็ว
โอ้โหดูดิดูดิ
ไปไหนดี ไปไหนก่อนครับ
<laughs> โอ้มากันเต็มเลยอ่ะ
มันโต โหไม่กินเหรอ เฮ้ยเลยตกพอดี เลยตก
<laughs> โหดเหรอโหดเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหตัวนี้มันดุมากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่เอา
ติ่มซำ มีชื่อด้วยนะคะ ไอ้มาแล้ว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 
ถูกไหม
นี่ตอนแรกเดินหนีเขานะไอ้อ้วนนั่นน่ะ
โอ้ย อ่ะ
<laughs>
นะครับมาใหม่ลูฟี่ลูฟี่ นี่เผยลูฟี่เฮ้ยลูฟี่ไม่กินเหรอ เบื่อ
นี่นอนอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นอนอยู่ปะเนี่ย ขาวเทาเนี่ยนอนอยู่เมื่อกี้
ใบชา ไอ้นี่หลายทีแล้วนะมีเยอะแล้วเนี่ย
ดูดูมุม <laughs> น่ารักอ่ะ
อ้าว
ยั่วเยะเลย
อ้าว
<laughs> ฉีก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 ชิ้นเล็กๆหน่อยดีให้แบบว่าได้กินได้ทั่วถึง
อืม โอ้ลุนลุน
<laughs> หมดแล้วเหรอ
ไม่ให้แล้ว พอแล้วเยอะเยอะเยอะ
หมดแล้วเหรอ โอ้ไม่ทะเลาะกันหรอกไม่ทะเลาะกัน
ไอ้ตัวนี้นอนไม่กินเหรอ
ไอ้อ้วนตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอ้วนแสบเนี่ยตัวเนี้ย ดีครับ สวัสดีค่ะ พอยังหมดยัง
จ้ะ มาเร็วจ้ะ
ให้ดูรอบๆสวย
จ้ะ
สะอาดมาเที่ยวได้ค่ะ
จ้ะ โอ้
ชื่ออะไร ใบชาเอ๊ะเอ๊ะ ใบชานี่ตัวเมียปะคะ ใบชานี่ตัวเมียปะคะ
นี่มีเหรอ
จำไม่ได้ <laughs> ผู้หญิงปะเราอะ ผู้หญิงปะเราอะ ไหน ชื่ออะไรเธออะเธอชื่ออะไร นี่เนี่ย มีย้อนหลังมีย้อนหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ดู
ไหนดูชื่อดิดูไปชื่อดิ
ชื่อหน่อยดูชื่อหน่อย อึ่งอ่าง
อุ้ยชื่ออึ่งอ่าง
โอ้ยนี่หลายที
<laughs> โอเค